ที่สุดในการอยู่รอด
ก็วันนี้ มาพบกับผมในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับ EP ที่2แล้วนะครับ ตอนนี้ผมเลเวล13 แล้ววันที่
ทั้งรู้สึกเศร้าน้อยๆและตื่นเต้นหน่อยๆลูกหมูสามตัวก็บอกลาแม่หมู
เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้
และออกเดินทาง
แต่ครับเดี๋ยวผมจะไปขุดไม้นะ
หลังจากนั้นสักพักหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะไปขุดไม้
พวกเขาเจอพื้นที่
เจอแกะด้วยครับ
ที่ที่เขาสามารถสร้างบ้านอยู่ได้
ไม้ผมเยอะมากเลยครับไม่รู้จะเอามาทำอะไร
ลูกหมูตัวสุดท้องมุ่งมั่นที่จะสร้างบ้านด้วยฟางให้ได้
เออมาตัดต่อ
เขาคิดว่านี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและเร็วที่สุดสำหรับการสร้างบ้าน เขาจะได้มีเวลาเหลือมากมายไปเล่นสนุก
เดี๋ยวผมว่าจะทำทางเดินสวยๆนะครับ
นี่พี่ฟ้าอันนี้ไปไหนอะหลังตู้เย็นเหรอ
เจ้าตัวเล็กสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยในวันเดียว
ใส่เอ้ยอย่าเพิ่ง
เขาตะโกนหาลูกหมูตัวอื่นๆ
ไม่ต้องไปสนใจนะครับพวกเขาทะเลาะกันอยู่อะ
คน เสร็จแล้วนะ
ลูกหมูตัวโตจึงมาถึงบ้าน
คุย เอ้ยเป็นที่อะไรเนี่ยสัตว์
โอเค แต่บ้านหลังนี้ไม่มั่นคงเอา
พ่อมึงตาย
ถ่ายคลิปเหรอ
ซะเลยนายจะป้องกันตัวเองจากหมาป่ายังไงล่ะ
อย่าเสือก
ลูกหมูตัวสุดท้องไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดของพี่ชาย
อันนี้เดี๋ยวเราจะ
ไม่ต้องห่วงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกได้
คัด ครับ
คลิปก็ไม่ถ่ายแม่
ก็แล้วกัน
พูดถึงใครไม่รู้
อีขี้ คนตีนทำคลิปอยู่ไอ้ควาย
ลูกหมูตัวกลางตัดสินใจสร้างบ้านจากไม้ เขาเก็บกิ่งไม้มาจากในป่าเพื่อสร้างบ้านไม้หลังเล็ก
เนี่ยไม้ผมอย่างเยอะเลย จะเอามาครับไหม
ๆบ้านเขาใช้เวลาสร้างทั้งหมด3 วัน บ้านหลังนี้ดูมั่นคงมากกว่าบ้านที่ทำจากฟางนิดหน่อย ลูกหมูตัวโต
อ่ะได้ไปแค่ 16
พี่ฟ้า
เดินมาหาเขา
ขอบใจที่รักนายทำได้ดีมาก
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะไป
ปลอดภัยเลยนะ
เดี๋ยวมดขึ้น
บ้านหลังนี้จะป้องกันเจ้าจากหมาป่าได้เหรอ
หาสัตว์
ลูกหมูตัว
ข้าวเหรอ
เคลียร์ไป
ไม่ต้องกลัว
อ้าปลา
เนี่ย
โอเค อย่าหาว่าไม่เตือนก็แล้วกัน
ในระหว่างที่ลูกหมูสองตัวกำลังมีความสุขอยู่ในบ้านหลังใหม่
อ่ะตาย
เฮีย
เออกูได้เนื้อปลามาแล้วไอ้ฟาด
หมูตัวโตก็ทำงานตลอดเวลา
ได้เนื้อปลามาแล้วนี่
เพราะเขาสร้างบ้านจากอิฐและหิน
ได้หิน
เอาปลาไปย่าง
ลูกหมูตัวอื่นคิดว่าความพยายามของเขานั้นไร้ประโยชน์
ปลาปิกา
พวกเขาจึงเล่นสนุกฆ่าเวลาไปวันๆ
อ่ะเนื้อแกะ ไม่มีที่เก็บอีแอะ
สนุกไหมเนี่ย
นายจะทำให้ยุ่งอย่างนี้ทำไมในเมื่อนายสามารถทำเสร็จเร็วแบบเราได้จะกลัวอะไรขนาดนั้น
ลูกหมูตัวโตไม่ใส่ใจคำพูดเหล่านั้น
เปลือกดูพจาวานอนอ่ะ
เขาทำงานเป็นเวลา1 อาทิตย์
Netflix พ่อไม่ได้สมัครแล้วอ่ะ
และสร้างบ้านที่ทำจากอิฐและหินได้สำเร็จ
อันนี้ไหม
ได้ปลาย่างมาแล้ว
วันต่อมา หมาป่าผู้หิวโหยก็เข้ามาใกล้ๆบ้านพวกเขา
ปลาก็ไม่รู้จะเก็บตรงไหนเลยเนี่ย
ก่อนอื่นเขามายืนหน้าบ้านที่ทำจากฟาง
ซีมีบอมบอมบอมนัมเบอร์เย็ดเย็ดเย็ดซี
ลูกหมูตัวสุดท้อง
เป็น
มีบอม
พวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
มองไปที่ฟางของตัวเอง หมาป่าเคาะประตูเรียก
ว้าว จะขามึง เงี้ยน้ำแดงกู สับหัว ไม่แตก อะ
ปิดแล้วอ่ะ
เอ้ยอย่าเหยียบฟัง
ไม่ดูแล้วนะ
อย่าเหยียบฟังข้าวกูนั่นไง บักฟัด
ฮะ
บักฟัด อ่ะ กูขุดของตัวเองทำไมเนี่ยมันจะโตอยู่แล้วเอ้าไอ้เหี้ยนี่กวนตีนเหรอ
ใคร
ไอ้เหี้ยหมวย
กูไม่ได้กวน
ซีมีบอมบอมบอมโดมโบเย
โอ้ยของกูไม่มีที่
ซีมีบอมบอมบอมนาโบเยเยเยซีมินีบอม ฮะ
สงสัยก็ต้องไปสร้างหีบอันนึงละ
ใส่ฉันต้องไปสร้างหีบแล้ว
สร้างหีพ่อมึงเหรอ
บอกสร้างหีบ
เมื่อกี้ได้ยินนะเอาตบหัวพ่อแม่ง
ขอโทษนะพี่ฟ้า มันจะตี
เหี้ยอะไร
เป็นคน
มันจะตีหาหนู
หาพ่อมึง
มันจะตีหีหนู
จ้า
ไอ้เหี้ยเป็นควยอะไรเนี่ย
ใคร
มึงอะ
เล่นเกมแต่กูอุ้ยเหี้ยเสียงเหี้ยอะไร
เสียงกดน้ำเฟย
เหี้ยตกใจ
กูเก็บไม้ไม่ได้ชิบหายแล้ว ขุดหีบ
ไอ้เหี้ยทีเดียวตายไอ้สัตว์
ขุดหีบแม่งเลยอ้าวเพชรกูไม่นะ
เออกูไอ้เหี้ย
อ้าว
กูเจ็บหนักนั่น เข้าใจบ่ อ้าเหี้ย
กูไม่มีที่ทำ
อ้าเหี้ยกูโดนตบหน้าอ้า
นี่กูได้กล่องหีบมาอีกอันนึงละอ่ะติดอะไร ฮ่าฮ่า ทีนี้ก็ได้เวลาเก็บของแบบอัจฉริยะ เก็บของแบบยั่วๆทีนี้เราก็ต้องไปปลูกข้าวได้แล้วสินะ ไม่รู้จะมีตัวอะไรคาบไปแล้วอะ
ไม่มีใครโหลดมาเล่นกูเลย
เรื่องคนเดียวไม่ได้เหรอไอ้ควาย
ไม่ได้
แล้วหีบนี่ควรไปทำอะไรวะเนี่ย
ไว้ดูหี
พ่อมึงอะ อันนี้ไม่รู้จะทำอะไรเก็บไว้ในหีบเลย
ซีมีบอมบอมบอม
หีบเก็บไว้ในหีบ
เย็นยินซิมินีวิน
แล้วไม้กูล่ะ
อึ๊บ ซีมีบอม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 โบเย
อะ มันยังบ้าบอ
ใจจริงแค่อยากรักแต่ไม่กล้าพอตัวมึงเข้ามากันฉันเจ็บหนอ
ทุกคนไม่ต้องไปยุ่งกับเพื่อนผมนะครับพวกมันปัญญาอ่อน
ใคร
ใครถามมึงอะ
ใครกับมึง
ใครแล้วใครคุยกับมึงอะ
คนไง
ไอ้เหี้ยเราไม่ต้องคำถามดีกว่า ว้าว
กูโปงเงิน นะ
I am
กูโปงเงินนะจ๊ะนะจ๊ะ
หนีเหรอหนีเหรอวิ่งเร็วแท้นะมึงเอา
ไก่
ไอ้เหี้ย
แกะ
ตบบัวตาย
อะ
อ้าวตกหลุมไม่เหี้ย
เหี้ย
ตกหลุมรัก
มึงโหดมากเลย
มึงอีกแล้วเหรอไอเต่าเวน
ไอ้ตาเวนมึงฆ่ากู ชาติที่แล้ว
จะเสร็จแล้วพ่อมึงอีพีที่แล้วโง่จังวะ
เออ <laughs> ชาติที่แล้ว
ไอหำน้อย ไอหำเล็ก
ตึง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 
ไอเขียแล้วโบไม้มาทำคุยอะไรเนี่ย
ซีมีบอมบอมบอม นัมโบ
เยสสุด
ไอ้เหี้ยคุยเจ็บ
<laughs>
สมินีดอมดอมดอมเยเตสมินีนามาเนเน
เป็นคุยอะไรเนี่ย
มินีนา มาเนเน นิมินีนามาเนเน
เกาะทองเวน
เนมินีมินานี
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะคราฟเกาะทองนะเอ้ย เกาะอะไรวะเกาะเพชร
นีเนอามินาเน
ฮีโร่เพชร
เค้กหน่อ
ตื่นมาก็คราฟเลย
เค้กหน่อ
เพชรกูอยู่ใส
เค้กหน่อ เพชรกูอยู่บ้าน
พ่อมึงเหรอ
ไอ้เหี้ยลอยได้ไอ้สัตว์ที่มันลอยได้แล้วจะเจ๋งเหรอ
อ้าวนี่แหละ เกาะเอ็นชาร์จเก็บเอาไว้ใช้เพราะชั่วคราว อ้าวแล้วเพชรที่เหลือของเราอ่ะ โอ้เหลือ40
ไว้ทำอะไรอ่ะ ขโมย อยากทำหนูก็ต้องสั่งเหมือนคนอื่น วางไว้อยู่นี่ มาสั่งก่อน วางเข้ามานี่หน้าช่องแคบ
ยิงหน้าไม้ไงวะ
เอา
ฮะกดค้าง
ยิง กดค้างแล้วไอ้เหี้ย
เลือกธีมเลยจ้าเธออยากได้ธีมไหนจ๊ะหรือเธออยากได้ธีมตามใจไหมเธอ
พอกดค้างกลายเป็นขุด อ๋อ กูเก็บลูกธนูเอาไว้ไอ้
ถ้าเธออยากได้ธีมตามใจเธอก็ในกล่องนะว่าแกเธออยากได้สีอะไรบ้าง
เหี้ยทำไมกูโง่จังวะ
เหี้ย
แดงเหลือง
เว้ย อ้าเหี้ยอ้ากระดูกหัก
สีอะไรบ้าง รอค่ะไปรอส่งไว้ค่ะส่งไว้ร้านนี้ส่งไว้ไปไปไม่ต้องมามองไปกล่องถึงแล้วค่ะคุณ
กระดูกสันหลังหัก
โอ้ยเหี้ย
ลูกค้า เร็วเร็วส่งไว้จริงด้วยเหรอเห็นไหมล่ะ
เจอกูไอ้สันนี่เจอกู
ในกล่องมีกล่อง นี่ไงแดงเหลืองได้เลยค่ะดู นี่ข้างในค่ะ
เออ
เฮ้ยดอกกุหลาบเหรอวางที่ไหนอ่ะ
แม่งไอ้เหี้ย
ใช้จอบ
เอ้า เออ โดนจก
โอ้จะมืดอีกแล้วนี่
โดนจกหำ
มืดหรือเช้าวะ
โดนจกหำ
พ่อมึง
รอบ
ดูภูมิใจเฮ้ยทำอะไรอ่ะเอา
โอ้บ้านกากๆอันนี้เดี๋ยว
ซิมีบอมบอมบอมเย่เย่ซิมีบอมบอมบีมบีมซิมีบอมบอมบอมเบเบ
ขุดทำไมวะ อะ
ไม่สบายมาได้2 วันแล้ว
ผมต้องการหาพีระมิดครับ
พ่อกับแม่ก็เตรียมของกินไปเลี้ยงวันเกิด ด้วยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่าน
ซิมีบอมบอมซิมีบอมบอมบอม
โอ้หนังวัว
แต่ว่าวันนั้น
เบเบ
หนังวัวมันทำอะไรได้อะ
ซิมีบอมบอมบอมเบ
พ่อกับแม่ก็ฝากขนมไปให้แต่ลูกก็ดีใจมากที่คุณครูวิดีโอคอลกลับมาให้เพื่อนๆร้องเพลง
เบ
birthday ให้ฟัง
บอมซิมีบอมบอมบอมเบเบ
เอาพวกตบ
และวันนี้อาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วแต่ว่ายังซึมๆอยู่พ่อกับแม่ก็เตรียมของมาเซอร์ไพรส์มาเวลด้วยได้เจ็ตสกีเหมาะสำหรับ 5 ขวบขึ้นไปนะเนี่ยเวลเพิ่ง4 ขวบก็เล่นได้เนาะ
ล้านเก้าอีเหี้ย อัจฉริยะจัดจัด เฮ้ออัจฉริยะ
อะ ทำไมเนื้อแกะมันอยู่ตรงนี้ กูเจอร่องรอยเนื้อแกะตายด้วยเพื่อน
เพราะว่าลูกพูด
ไหน
กูเก็บมาแล้ว
บ่อยมากว่าอยากได้ลองก็เลยจัดให้เลย
เนี่ยอยู่เนี่ย
มาเวล
ห้าชิ้นเหรอ
แล้วจะกลับมาอีกแน่นอน
ซีมีบอมบอมบอมมีมี
อย่าบอกนะว่าเป็นฝีมือไอหมาป่าโง่นั่นน่ะ
เออใช่
วันนี้เป็นวันเกิดของมาเวลปกติแล้วจะร่าเริงแจ่มใสนะแต่ว่าวันนี้ไม่สบาย ไม่สบายมาได้2 วันแล้วพ่อกับแม่ก็เตรียมของกินไปเลี้ยงวันเกิดเพื่อนๆที่โรงเรียนด้วยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่าน
เป็นคุยเลย
แต่ว่าวันนี้รวม
เป็นเกย์เหรอ
เออ
เป็นเกย์โอ้ดูบ้านกากๆของกูดิ
ใช่ มันกากกากมันโหด เอออัจฉริยะ
มันก็เหมือนเดิม
เออนะอัจฉริยะมาก
บ้านหลังนั้นอยู่แค่วันแรก
กูเนี่ยอัจฉริยะ
โง่
ด่าหัว ไออัจฉริยะบะ
เต้าด่าตุ๊กตา
ตัวตาแม่ง ไอ้เหี้ย
มันตีน
ดูกับตีทุกตอนไหนวะ
ทุกตอน
ทุกตอนไม่มีทุกตอนมีตอนเดียววะ
อย่ากวนตีนได้ไหมขอร้องเถอะ กูขอร้องอย่ากวนตีน
เนี่ย
มึงอย่าพูดนะว่าร้องออกมา กูไม่ร้องหรอก เพราะกูไม่ใช่เกเร พี่โต
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมพี่เต้ตอนเด็ก
วันนี้ผมฟาสเกมเมอร์วันนี้เรามาอยู่ในเกมอะไรไม่รู้
เกมขี้หมาตัวแตกมหาปลัย
ชื่อครับ ใช่ครับทุยไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เราเพิ่งเล่นไป เมื่อไม่กี่ตานะครับแต่เราก็มาถึงด่านบอสแล้วนะครับ
เล่นอะไร
อารีนา
คิง พ่อมึงอ่ะ พ่อมึงอารีน่าอย่างนั้น
นี่ครับท่านผู้ชม
เด็ดกู
อ้าวแพ้เหรอ
เป็นเหี้ยอะไร
อ๋อผมรู้แล้วครับ มันต้องเล่นยังไง
โหคนอะไรเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
มึงเชื่อปะถ้ากูใช้ดาบสีม่วงอันเนี้ยแล้วกูใช้ไปวันเดียวแม่งพังแล้วอ่ะ
ไหน ดาบอะไรนะ
ยังไม่พังดาบไปเนี่ยถ้ากูใช้วันเดียวพังเหรอ
มึงเอาไปขุดไม้ดิ
ขุดไม้ทำไมอ่ะ
มึงก็ลองเอาไปขุด
มันก็ใช้ขวานขุดเฟย
เออลองเอาไปขุดไม้ดู
ไม่ อ้าวตกน้ำดำน้ำไอ้ ตกลงไปใต้ทะเล
มันคืออีหยัง
อ้ากูกลัว
มันคืออีหยัง
มันคือคน
เลิกอัดคลิปเลย
อย่าง ช่วยกูด้วยกูขึ้นไปไม่ได้
ก็ขึ้นได้สิ
อ่ะกูเริ่มหายใจไม่ออกละไอ้เหี้ย ลูกไอ้เหี้ย
มันเล่นยังไงอ่ะท่านผู้ชม ผมไม่รู้อ่ะ แต่ผมไม่เคยเล่น ท่านผู้ชมครับผมไม่เคยเล่นนะครับ เสียงเกตูนะครับท่านผู้ชมอย่าไปตกใจ
เกตุ ช่วยกูด้วยอ้าวกูหายใจไม่ออกตายเมื่อกี้อ้าวตกน้ำอีกแล้ว กูเกลียดตรงนี้มาก กูเอาดินปิดเลยละกัน
เออได้แล้ว
ไอ้เหี้ยดินตกน้ำ
ไอ้เหี้ยกว่ากูจะได้
แบตกูหมดก็แบตละ15ไอ้เหี้ย
เหี้ยฮ่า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 
เสียง
ตายตายเผื่อไอ้สัส
ชายเกเร
ฉันเกเรตายแหละเหี้ย
มึงเป็นควยอะไร เดี๋ยวผมจะไปอีกเกาะ
เชียริยะ เสียงอะไรอ่ะท่านผู้ชม
เสียงมึงเอง
เสียงไอ้บ้าเนี่ยนะ
ใครบ้ากูคน กูขึ้นเรือไม่ได้
บอมบอมบอมเบสเบส
ซิกบิดี้บิดดี้ไอ้เหี้ย
สกิบิดี้บิดี้
ไอ้หมวยพูด เดบอมบอมบอมดอมเออเย็นเย็นเย็นเออจะไม่ได้ดอมจะไม่ได้ดอมไม่ได้ดอม
อันนี้มีเขาสอนการเล่นด้วยนะครับ อยากโหลดได้ก็ไปโหลดครับ ก็ อยู่ใน Play Store โหลดได้ทั้ง Play Store แล้วก็ไอ้นี่นะครับ
Google
ฮะ
Google
ไม่ใช่
ทำไมต้องไม่ใช่
และ Play Store แล้วก็ Android นะครับ
Android
โหลดได้ทุกอย่างนะครับ ไอ้เหี้ย โอ้ย
จะฆ่าตัวตาย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยแข็ง โหลดได้ Play Store นี่ยิ่งดีครับ ชิด
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะลงไป เพื่อนเหลือครึ่งหลอด
แล้วกู
โอเคแล้ว7 6 5 4มันยัง
หูฟัง
มันโมเมนต์นะ
ไปแล้วไปตัวนี้
นี่จะว่ามันคือกัน
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำต่อให้ EP 3นะครับขอบคุณครับ